เท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้นับ
ทำไปเรื่อย
แต่ไปเรื่อย
อ้าว เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่รู้มันฟังไม่ค่อยฟังไม่ออกหรอกเพราะเพลงอะไรแต่ที่แน่ๆ
เพลงท้องถิ่นไม่น่าติดนะ
แต่ที่แน่ๆหนูรู้เพลงอะไรแต่ไม่น่าจะรู้หรอก
เพลงท้องถิ่นไม่น่าติดลิขสิทธิ์
เท่าไหร่ละ
สี่สิบห้าวิ
เอาให้ได้หนึ่งนาที
อ้าวให้ได้หนึ่งนาทีขึ้นไป เอออย่ากางขาดิ อย่ากางเข่า เออ เออใช้ได้อยู่
ออกกำลังออกกำลังกายยังไงให้ ให้ ไม่อ้วนเหมือนหนู
อ้าว
เท่าไหร่ละ
หนึ่งนาทีสิบเอ็ด โอเคสิบห้าวิพอ อ้าวแถมเหรอ มันเหรออ่าโอเค